สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch5IT ครับ เวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับ ที่เราจะมาอัปเดต technology ดีๆด้านไอทีนะครับ หรือการแนะนำวิธีการใช้งานสินค้าด้านไอทีจากพวกเรานะครับ วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ ก็จะมาแนะนำนี่เลยครับ ของที่อยู่ตรงหน้า Hohem นะครับ iSteady X นะครับ ตัวนี้เลยครับ V2 นะครับ ไม้กันสั่นที่มีระบบ AI ในตัวนะครับ ใช้ง่ายถ่ายสนุกครับ เจ้าตัวนี้นะครับ สินค้าใหม่ครับจากทาง Hohem นะครับ เฮ้ย ต้องบอกว่าใครที่ซื้อไปแล้วยังไม่รู้วิธีการใช้งานนะครับ หรือใครที่กำลังมองหาไม้กันสั่นที่ต้องบอกว่าขนาดพกพาง่ายๆนะครับ ใช้งานสนุกๆนะครับ ตัวนี้นะครับน่าสนใจเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้างที่เราควรรู้อ่ะไปดูกันเลยครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าเจ้าคุณสมบัติของเจ้า Hohem iSteady V2 เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเริ่มต้นตระกูล Study เนี่ยจะเน้นเรื่องของตัวดีไซน์ขนาดเล็กพกพาง่ายนะครับ ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวเรามาดูครับ ก็จุดเด่นของมันก็คือเรื่องของน้ำหนักและก็ตัวขนาดนะครับ ในกล่องมีอะไรบ้าง ในกล่องก็จะมีในส่วนของตัวถุงให้ครับเป็นถุงผ้านะครับ ซึ่งก็เหมาะกับการพกพาเดินทางนะครับ แล้วก็มีสายคล้องมือให้นะครับ คู่มือครับ แล้วก็จริงๆก็มีเรื่องของแอปนะครับ แอปเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ อันนี้ก็จะเป็น manual วิธีการ Quick เขาเรียก Quick Setup ง่ายๆนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มาดูที่ตัวไม้กันเลยดีกว่า อุปกรณ์นะครับ ขนาดเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกันก็คือ มันจะเป็นขนาดไม้ตระกูลไม้กันสั่น 3 แกนที่เน้นเรื่องของการพกพาการใช้งานขนาดเล็กพกพาง่าย นี่คือข้อดีของมัน ตัวนี้เป็น 3 แกนนะไม่ใช่ 2 แกนนะ ขนาดเนี้ยนะครับพกพาน้ำหนักเบา ซึ่งตัวนี้นะครับมีมาพร้อมกับเจ้าขาตั้งให้ด้วยนะครับ ก็วิธีการก็คือเริ่มต้นให้หมุนครับ เพื่อเวลา setting จะได้ง่ายนะครับ เจ้า Hohem iSteady V2 นะครับ ตัวนี้ V2 นะครับเอาละแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับจะแถมสายตัวเป็น USB Type C ให้นะครับ เป็นหัวชาร์จนะครับ ที่สำคัญเฮ้ยผมชอบอันเนี้ยก็คือเขามี 2 หัวให้ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มีคุณสมบัตินะครับ นี่เป็น 2 หัวเลยนะ ก็คือ Type C ทั้งคู่นะครับ มันสามารถชาร์จโทรศัพท์ให้ได้ด้วย ในกรณีที่สมมติว่าเป็นใช้ในตระกูล Android ที่เป็น USB Type C เนี่ยนะครับ อันนี้ได้เลย แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ในเคลมมาไว้อยู่ที่ 9 ชั่วโมงนะครับ ใช้จริงก็อยู่ที่การใช้งานคุณแล้วครับ ถ้าใช้โหมดในส่วนของ AI ผมว่าก็จะลดลงไป หลักๆก็คือน่าจะประมาณสัก 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงน่าจะได้อยู่ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปลดล็อกไม้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ คือต้องบอกว่าตัวนี้เป็นไม้กันสั่น 3 แกนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าใช้งานง่ายนะครับ เพราะว่าเขาล็อกนะครับ มีจุดล็อกตัวเดียวเองนะครับ ก็คือวิธีการหมุนนะครับ ให้คุณหมุนตรงนี้นะครับ หมุนล็อกตรงนี้คลายออกก่อน หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณวางตรงโต๊ะก็ได้ครับ แล้วดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมา ค่อยๆดึงขึ้นมา ให้สุดเนี่ยฮะ ให้มันสุดนะครับ แล้วคุณก็หมุนกลับเข้าไปให้แน่น เพราะมันเป็นข้อล็อกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงล็อกตรงนี้นะครับ มันจะมีล็อกตรงนี้ คุณสังเกตรูปนะ มันจะมีล็อกตรงนี้ ให้คุณ เอาไม้หันไปทางตัวนะเข้าตัวนะหมุนซ้ายจากซ้ายนะไปขวาเนี่ยฮะหมุนอย่างนี้ เห็นนะ นี่นะครับ ตอนนี้จะเป็นด้านหลังเห็นไหม ถ้าเป็นด้านหน้าอ่ะเป็นด้านหน้าพี่ก็จะหมุนให้ดูนะ นี่คือด้านหน้านะแล้วก็หมุนปลดล็อกจากซ้ายไปขวานี่ครับเพียงเท่านี้เองนะครับ เพียงเท่านี้เอง ส่วนที่เหลือด้านบนมันจะล็อกมันไม่ได้ล็อกไว้นะครับมันไม่มีฟังก์ชันล็อก มันก็เป็นอิสระเลย พร้อมใช้งานนะครับ เอาละครับก่อนจะไปดูการ setup ระหว่าง Smartphone เข้าไปตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาดูตัวปุ่มการใช้งานสักนิดนึงนะครับปุ่มการใช้งานเนี่ยมีง่ายๆอยู่ประมาณไม่กี่ปุ่มนะครับปุ่มแรกนะครับเป็นปุ่ม power พร้อมกับปุ่มหมุนนะครับเรื่องของ Smartphone เป็นแนวตั้งแนวนอนนะครับก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็ set center นะครับวิธีกดเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับต่อมานะครับก็คือปุ่มในส่วนของตัวนี้นะครับปุ่มในการกดถ่ายนะครับหรือเปลี่ยนโหมดนะครับตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับจอยสติ๊กนะครับไฟแสดงสถานะนะครับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ไฟสถานะการทำงานนะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างจะมีปุ่ม zoom in out นะครับอีกด้านหนึ่งเป็น USB Type C นะครับซึ่งไว้ชาร์จนะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าอย่างที่บอกมีคุณสมบัติพิเศษก็คือมัน ในส่วนตรงนี้เป็น power bank ได้ก็คือชาร์จกับโทรศัพท์ได้นะครับตรงนี้นะนี่ทั้งหมดแล้วมีแค่นี้เองนะครับ ด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยนะครับจะมีฟังก์ชันนะครับในการกดเปิดในส่วนของปุ่มด้านบน นี่นะครับปุ่มด้านบนคืออะไรเปิดไฟครับ แล้วก็เปิดระบบ AI ทำงานนะครับเปิดระบบ AI ทำงานนะครับเดี๋ยวจะมากดกัน เริ่มต้นนะครับให้คุณไปดาวน์โหลดในส่วนของแอปชื่อว่า Hohem Pro นะครับซึ่งสแกนจากตรงนี้ก็ได้นะครับหรือกดค้นหาก็ได้นะครับ และเดี๋ยวเราจะมา set up กัน ครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับก็คือให้หยิบ Smartphone มานะครับก็โหลดมาแล้วนะครับแอป Hohem Pro นะครับตัวนี้นะ แล้วก็เอา Smartphone นะครับเลื่อนใส่ลงไปเอา Smartphone ดันไปขึ้นข้างบนนะดันขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็ load balance พยายามอย่าให้ไม้หนักไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับเนี่ยอย่างตอนนี้มันหัวทิ่มอยู่ด้านนี้ก็พยายามขยับขึ้นมา ให้มัน อยู่ balance นะครับ load balance ให้มันไม่หนักจากข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยนะครับนี่อย่างเงี้ยเรียกว่า load balance หลายคนซื้อไม้ครั้งแรกเนี่ยอาจจะยังไม่เคยใช้วิธีการ load balance เนี่ยสำคัญนะเพราะว่าถ้าคุณ load balance ไม่ดีไม้มันจะเอียงนะครับเอาละครับต่อมาก็คือกดปุ่ม power ครับปุ่ม power จะอยู่ตรงนี้นี่รูปสัญลักษณ์ตรงนี้นะ ปุ่ม power นะครับ เห็นไหมครับไฟก็แสดงสถานะแล้วมันก็จะหมุน status เริ่มต้นของเจ้าไม้นี้จะอยู่แนวนอนนะครับเป็นแนวนอนนะครับให้คุณ double click กดได้ครับกด1ครั้ง ให้มันเป็นแนวตั้ง นะครับ กด1ครั้งให้เป็นแนวตั้งได้นะครับ ก็อยู่ที่คุณต้องการใช้งานเป็นแนวตั้งแนวนอนเพื่อความสะดวกนะครับ ในการใช้ไม้ครั้งแรก นะครับ แล้วก็นะครับเปิดไปที่แอปพลิเคชัน Hohem นะครับ ตอนนี้นะครับเราเปิดไปที่แอปพลิเคชัน Hohem แล้วนะครับ Pro นะครับ มีอันนึงก็คือกดไปที่คำว่า Connect ด้านบนนะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าต้องเปิดบลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธถ้าเกิดไม่เปิดบลูทูธเนี่ยไม่ Connect อีกอันนึงถ้าเกิดใคร Connect ไม่ได้นะครับ สามารถไม่ต้อง Connect ผ่านแอปนะครับ ผ่านตัวไม้ก่อนก็คือ Connect จาก Smartphone เข้าที่ไม้เลยก็ได้นะครับ 2 อย่างนะครับ กด Connect ตรงนี้ปุ๊บนะครับ พอกดเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นเห็นไหมครับ เขียนว่าจับคู่นะครับ ก็กดจับคู่ครับ สัญลักษณ์ต้องเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าสัญลักษณ์เป็นสีเขียวแสดงว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ เรามาดูฟังก์ชันนะครับในส่วนการใช้งานนะครับ เริ่มต้นต้องบอกว่าฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยนะครับไม่ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวพี่ก๊อฟ กดเป็นแนวนอนก่อนแล้วกันนะ กด1ครั้งนะครับ ให้เป็นแนวนอนนะครับ วิธีการนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับต้องบอกว่าโหมดในการใช้งานนะครับ มันต้องกดผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชัน ก็คือกดไปที่ Setting นะครับ กดไปที่ไม้นะครับ รูปกล้องกับไม้นะครับ โหมดการทำงานนะครับมีทั้งหมด 4 โหมดนะครับ มี Pan and Tilt ก็คือ pan ซ้าย pan ขวาแล้วก็ tilt ลงได้นะครับ กับ Pan Follow นะครับ Pan Follow ก็คือหมุนไปด้านซ้ายด้านขวาได้อย่างเดียวครับ ทิวลงไม่ได้ Auto Lock นะครับโฟกัสก็คือล็อกใบหน้าก็คือไม้จะไม่หันซ้ายหันขวาครับ จะล็อกในโฟกัสตรงกลางก็คือล็อกตรงกลางนะครับ POV นะครับ ก็คือ All Follow ที่เขาบอกก็คือมันสามารถหมุนเป็นในส่วนของ pan ซ้าย pan ขวากดหมุนได้ด้วยนะครับอย่างสมมติว่าเป็น POV เนี่ยฮะ กดนะครับมันจะหมุนนะครับไม้นะครับเป็นอิสระนะครับ คือตรงนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันพื้นฐานของไม้กันสั่นอยู่แล้วนะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับหมุนไปซ้ายขวามันจะไม่หมุนเห็นไหมนะครับ นี่คือฟังก์ชันเอาละ มาต่อที่ในส่วนของตัว พี่เป็นในส่วนของฟังก์ชันที่พี่บอกว่าใช้สนุกแล้วกันนะครับ นี่ ตอนนี้พี่ก๊อฟถ่ายอยู่เนี่ยมันก็คือเป็นกล้องหน้านะครับ ตรงนี้ ฟังก์ชันที่พี่ก๊อฟบอกว่าถ่ายสนุกคืออะไรนะครับ คือถ้าคุณกดไฟข้างบนนี้นะกดไฟข้างบนนี้นะครับ กดค้างไว้ปุ๊บ1ครั้ง นะครับ มันจะมีไฟสัญลักษณ์สีแดงติดมา เห็นไหม ประโยชน์ยังไงนะครับ ประโยชน์ยังไง ก็คือกดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นไฟเนี่ยครับไฟ LED ปรับได้3ระดับครับ นี่คือ3ระดับโอ้โหจะเจิดจ้าเลย นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือโหมดที่สนุกก็คือโหมดอะไร โหมดคือการจับในส่วนของใบหน้านะครับ แล้วก็โฟกัสด้วย AI นะครับ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะกลับในส่วนของกล้องสักนิดหนึ่งเพื่อที่ว่าจะได้เห็นภาพชัดเจนเวลาพี่ก๊อฟใช้งาน นะครับ คือตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟจะใช้ระบบ AI ไฟด้านบนจะติดนะครับ สัญลักษณ์ของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ท่านะครับ4ท่าเลยนะมี4ท่าก็คือท่าแรกนะครับคือถ้าเกิดเรากดเอามือทำโอเคอย่างนี้ไฟสถานะจะปิดติดเป็นสีเขียวนะครับติดเป็นสีเขียวเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นมันก็จะ detect ใบหน้าเรานะครับตามหมุนซ้ายหมุนขวานี่ฮะมันจะตามเลยอัตโนมัติเลยกรณีที่สมมุติว่าเราอะ present งานนะครับหรือคุยจริงๆมันใช้ในการประชุมก็ได้นะก็คือสมมุติว่าเราต้องการให้ตั้งระยะห่างนะครับแล้วก็ใช้ตัวสัญลักษณ์นี้นะครับสีเขียวนี่ก็คือโอเคถ้าเกิดเรามือหยุดยกอย่างนี้ไฟจะเป็นสีแดงก็คือหยุดการตามและไม่ตามแล้วเห็นไหม นะครับนี่เห็นไหม ถ้ายกสีเขียวปุ๊บตามเลยเห็นไหมขยับเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือฟังก์ชันนะครับ2ท่าแรกนะครับอีกท่าหนึ่งอันนี้สนุกก็คือให้เรายกมือ2อันนี้ครับแล้วก็หันไปทางนี้ เห็นไหมกลับ คือยกอีกทีนะครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ พี่ยกนิ้ว2มือเนี่ยนะครับ แล้วก็ หันไปทางนี้แต่เราต้องอยู่ตรงโฟกัสกล้องนะก็คือกล้องมันต้องเห็นไหม คือตรงนี้นะครับข้อดีก็คือถ้ายกมืออย่างนี้นะครับอย่างนี้เลยนะแล้วก็หัน เห็นไหม มันกลับกล้องเองอันนี้ถือว่าเจ๋งอันนี้ถือว่าเจ๋งอันนี้ถือว่าเจ๋งถือว่าสนุกนะครับก็คือวิธีการใช้งานตรงนี้นะครับคือเป็นลูกเล่นที่ เป็นใช้ก็คือใช้กล้องตัวนี้จับท่าทางของเรานะครับซึ่งเราสามารถโอเคนะครับโอเคเห็นไหมพอเรายกมือโอเคปุ๊บเนี่ยนะครับอย่างนี้นะ มันก็จะหันมาตามเราเห็นไหม พี่หันมาด้านนี้นะครับโอเคนะเห็นไหม ตรงนี้ เห็นไหม อันนี้คือวิธีการใช้ที่สนุกสนุกนะครับยกมือหยุด ปุ๊บ นะครับแล้วกล้องมันจะ detect นะครับพอหยุดปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะไม่ตามเรานะครับแต่ว่าต้องดูสัญลักษณ์นะครับคือต้องดูสัญลักษณ์ไฟนะครับไฟต้องเป็นสีแดงคือหยุดนะครับเขียวคือทำงานนะครับแล้วก็ระบบนะครับอย่างเงี้ยยกมือเนี่ยมันก็จะทำงานถ้าเกิดยกอย่างนี้แสดงว่าเป็นแนวนอน ถ้ายกอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็หันไปทางนี้ นะครับหันมือก็คือหันไปแนวอย่างนี้มันก็จะเป็นแนวตั้ง อันนี้ก็ถือสนุกนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับฟังก์ชันหลักๆจริงๆมันมีเยอะมากนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือเป็นฟังก์ชันที่ คือพื้นฐานนะครับก็เป็นเรื่องการปรับความละเอียดของกล้องนะครับคือเราสามารถถ่ายบันทึกวิดีโอได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัววิดีโอเป็นขนาด 4K 60 เฟรมก็ได้อยู่ที่ Smartphone ของคุณแหละนะครับกล้องหน้านะครับก็อยู่ที่ 1080 คูณได้ 60 เฟรมก็มีนะครับเพราะว่า ตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับ เพียงแต่ว่าโหมดต่างๆเนี่ยเราเข้าไปตั้งค่าจากตรงในส่วนของโหมดนะครับตั้งค่าได้นะครับอยู่ที่คุณสมบัติของตัว Smartphone เราด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวพี่ตั้งให้ดูนะครับอย่างเช่นตอนนี้ถ้าเกิดกล้องหน้าที่พี่ได้อยู่ที่อะไร30 เฟรมถูกไหมครับถึง60 เฟรม 1080p พี่กลับกล้องหลังนะครับกลับกล้องหลังเดี๋ยวพี่กลับเป็นกล้องหลังนะครับ กล้องหลังพี่กดไปใหม่นะครับ แล้วกดมาที่ตัวเฟรมนะครับ เห็นไหม 4K 60 เฟรมก็มีนะครับ อยู่ที่คุณสมบัติ แต่สิ่งสำคัญก็คือที่เหลือเนี่ยนะครับ ฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้โหมด grid ก็คือรูปแบบนะครับ อันนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ เรื่องของซูม สามารถสั่งซูมได้ครับ ซูมเข้าซูมออกได้แน่นอนนะครับ อันนี้ เห็นไหม ได้หมดอยู่แล้วนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือ ฟังก์ชันนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กับตัวการถ่ายรูปนะ ในฟังก์ชันกดถ่ายเนี่ย ไม่จำเป็นต้องกดถ่ายจากตัวแอปพลิเคชันได้ครับ กดไปที่กล้อง ไปฟังก์ชันที่กล้องปุ๊บกดถ่ายครับ ก็ถ่ายได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือตรงนี้นะครับ ส่วนปุ่มในการกดนะครับ วิธีการกดนะ ฟังก์ชันในการกดเนี่ยมันไม่สามารถกดตรงปุ่มตรงนี้เปลี่ยนโหมดได้ แต่วิธีการกด โหมดแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าเรากดรูปภาพที่เป็นเรื่องของตัวกดถ่ายกับ Record ใช่ไหมครับ ถ้าเรากด 2 ครั้งนะครับ พร้อมกันติดติดกัน 2 ครั้งนะ มันก็จะเปลี่ยนโหมดนะครับ เปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือเลือกที่หัวข้อโหมดฟังก์ชันถ่ายภาพนะ ถ้าเรากด double click จะเปลี่ยนโหมดนะครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งก็คือด้านขวานะครับ ก็คือกด 2 ครั้งนะครับไอโหมดที่เป็น center ปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มที่เป็นการหมุน roll ซ้ายขวาเนี่ย ถ้าเรากด 2 ครั้ง ระบบตัวนี้นะครับ มันจะทำงานเป็น center นะครับ ก็คือ reset center ของเรา อย่างเช่น ยกตัวอย่าง เช่นพี่หมุนอย่างนี้ใช่ไหม ปรับเป็นแนวตั้งอย่างนี้ใช่ไหม พี่กด double click 2ครั้ง เนี่ยฮะ เพียงแต่ว่าต้องยอมรับนะครับ มันไม่ได้แบบกดปุ๊บแล้ว รวดเร็วเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่ามันจะมี delay บางส่วนนะ ก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ Active อย่างนี้ ก็ รวดเร็ว แต่บางครั้งมันก็จะเหมือนกันนะ มันจะมีช่วงจังหวะก็คือมือนี่แหละ เราไปมือมา detect มือไง คือบางทีเราไม่ได้เป็นมืออย่างนี้อย่างเดียว เราอาจจะเป็นมือคล้ายๆโอเคอย่างเงี้ย มันก็ detect นะครับ ต่อมา เวลาหมุนเนี่ย rotate เนี่ย มันก็จะมีเวลาหน่วงสักนิดนึงนะครับ อยู่ที่ตัว Smartphone ด้วยแหละ น้ำหนักนะครับ ก็จะมีผลเหมือนกันนิดนึงนะครับเป็นไม้กันสั่นทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับเอาละที่เหลือนะครับ ผมเชื่อว่าน้องๆสามารถเอาไปเล่นได้ หลักๆมีเท่านี้นะครับ หลักๆมีเท่านี้ก็คือวิธีการถ่าย แต่จริงๆพี่บอกแล้วว่าใช้สนุกเพราะว่ามันมีระบบ AI ไง อันดับแรกที่พี่ประทับใจก็คือไอ้โหมดเนี้ยนะครับ และหันอย่างเงี้ย เฮ้ยโอเคว่ะ คือถ้าสมมุติว่าเราเปรียบเทียบกันก็คือเราถ่ายอยู่ไกลๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอ้ยมืออย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ เห็นไหม ปรับกล้องมุมกล้องโดยที่เราไม่ต้องเดินไปหาแล้วนะครับ แล้วก็อย่างนึงก็คือการ detect ใบหน้า เราแค่กดยกมือโอเค มันก็ detect แล้วนะครับ แต่ตอนนี้นี้พี่ก๊อฟกลับ กล้องอย่างเงี้ยนะครับ กดโอเคอย่างเงี้ยใช่ไหม หันไปทางไหนมันก็ตามแล้วเห็นไหม แต่ต้องบอกว่าระบบพวกนี้นะครับมันไม่ได้รวดเร็วแบบโอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ใช่นะ อย่างต้องบอกว่าไม้กันสั่นหรือระบบพวกนี้มันก็คือระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้มันก็จะใช้ชิปเขาเรียกว่าเป็นของเขาเองนะครับใน AI ประมวลผลนะครับแล้วเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีระบบระบายความร้อนบนด้านบนด้วยไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนอันนี้ก็คือเป็นข้อดีแบตเตอรี่อยู่ที่9ชั่วโมงนะครับซึ่งใช้จริงเนี่ยก็อยู่ลดหลั่งกันไปแหละนะครับแต่น่าจะประมาณ6ชั่วโมงได้แน่ๆนะอย่างนึงก็คือสามารถชาร์จตัว Smartphone ให้เราด้วยนะครับเป็นทั้งตัวไม้กันสั่นและเป็น power bank ในตัวได้นะครับซึ่งข้อดีก็คือตรงนี้นะครับสามารถใช้งานได้สะดวกมากกว่าบางรุ่นที่ไม่สามารถชาร์จกับตัว Smartphone ที่เป็น Type C ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับกับเจ้า Hohem iSteady V2 นะครับใช้ง่ายถ่ายสนุกใช่ไหมครับไม้กันสั่น AI ที่มีไฟด้วยนะครับต้องบอกฟังก์ชันครบนะครับใครที่กำลังซื้อมาใช้งานเชื่อว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้ใช้งานได้สนุกมากขึ้นนะครับ2ก็คือถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาเจ้าไม้กันสั่นนะครับที่เรียกว่าลักษณะก็คือใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ขนาดเล็กพกพาง่ายนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้า Hohem iSteady V2 เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเอาละถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับและต้องขอบคุณนะครับทุกกำลังใจในการกดติดตามคอมเมนต์นะครับถ้าอยากสนับสนุนเรานะครับอยากเพิ่มกำลังใจเรานะครับก็ช่วยกดติดตามครับกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5IT ครับคลิปดีๆต้องมีเราครับ